ก็เลยทำให้นึกถึง คำของพระพุทธเจ้าที่ว่า ความบังเอิญในโลกไม่มี ทุกคนที่เกิดมาเป็นมนุษย์ รวมถึงสรรพสัตว์ทุกตัวตน ล้วนเคยเป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นญาติ เป็นพี่เป็นน้อง เคยเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันมา ตั้งแต่อดีตในกาลก่อน มาด้วยกันหมดทั้งนั้น หาใช่เรื่องบังเอิญ ความบังเอิญในศาสนาพุทธนั้นไม่มี ทุกอย่างเกิดขึ้น ด้วยเหตุและผล ผลคือการกระทำ การทำดี ก็เป็นกรรมดี ส่งผลให้มีความสุข เป็นวิบากด้านดี การทำชั่ว ส่งผลชั่ว เกิดวิบากด้านชั่ว ทำให้เราอยู่ร้อนนอนทุกข์ นี่เป็นสิ่งที่แน่นอนและชัดเจนที่สุด ในบวรพุทธศาสนา คนเราที่ได้พบเจอกัน ก็เพราะเคยสร้างกรรมดีร่วมกันมา คนเราถ้าไม่เคยสร้างกรรมดีร่วมกันมา แม้แต่ข้าว เพียงแค่ช้อนเดียวก็ไม่เคยหยิบยื่นให้กัน แม้จะเดินชนไหล่กัน ก็ไม่รู้จักกัน แต่คนเรา ที่เคยสร้างวาสนาบารมีร่วมกันมา เพียงแค่เจอกันบนหน้าจอมือถือ ก็รู้สึกรัก รู้สึกห่วงใย ปรารถนาดี อยากให้สิ่งที่ดีๆต่อกัน นั่นก็เป็นเพราะว่า คนเรา เคยสร้างบุญกุศล ร่วมกันมา เคยทำบุญร่วมชาติ ตักบาตรร่วมขันกันมา ชาตินี้ เพียงแค่ได้ยินชื่อ เพียงแค่ได้เห็นบนหน้าจอมือถือ ก็เกิดความรัก ความห่วงใย ความเอื้ออาทร อยากแบ่งปันสิ่งดีงาม ซึ่งกันและกัน ฉะนั้นเราเกิดมาในโลกใบนี้ อย่าสร้างวิบากกรรมไม่ดีกับใคร ให้ทำแต่กรรมดีต่อกันนะคะ เพราะเรายังต้องตายตายเกิดเกิดอีกหลายชาติ ดูตัวอย่างวิดีโอนี้นะคะ แม้มันจะเป็นแค่วัว ซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉาน มันก็ปกป้องคนที่มันรัก เพราะความผูกพันที่เคยมี มาตั้งแต่อดีตกาลก่อน มาจนถึงชาติปัจจุบัน เหตุก็เพราะว่า เคยสร้างวิบากกรรมดีร่วมกันมา เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมา นี่แหละ คือกฎธรรมดาของธรรมชาติตายตัว ถ้าหากว่าใครได้ยินคลิปนี้ ได้ยินเสียงนี้ หากข้าพเจ้า เคยกระทำกรรมชั่ว ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งที่เจตนาและไม่ได้เจตนา ขอท่านผู้เจริญทั้งหลาย ได้โปรดอโหสิกรรม อดโทษ ยกโทษให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด และตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ทุกภพทุกชาตินะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่มีความสุข ประสบความสำเร็จ และยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตนะคะ ขออวยพรค่ะ